สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสว channel ครับมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวchannel
ไสว channel กา
นะครับเนาะเมื่อนี้
มามีโอกาสมาบ้านแม่หอมหวนเนาะครับเนาะก็ได้ลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิสัมภาษณ์เสี่ยจวนทางโทรศัพท์นะครับเด้อทางนั้นให้เพิ่น ให้เพิ่นสิได้ย้ำตัวเดียวบ่ตัวเก่าบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยว ว่าคืองวดที่ก่อนเนี่ยเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็มาให้ไปแล้วนะครับเนาะฝากให้ FC เพราะว่าเพิ่นว่างวดนี้เป็นไอ FC นะครับทุกคนที่ว่า ชุดอัลบั้มชุดก้าวหน้านะครับเนาะให้ FC โดยเฉพาะเลยเพิ่นว่าครับเนาะระบาดนี้สิได้ย้ำให้เพิ่นย้ำอีกทีนึงว่าเป็นตัวเก่าบ่เนาะครับเนาะคันเป็นตัวเก่าก็สิได้ ให้ FC ทุกท่านที่เขาติดตามเขาไว้ทุกคนนะครับเนาะ ให้ติดตามไสวchannel นะครับ ก็สิได้ฟ้าวไปหาซื้อนะครับเนาะเพอเลขสวดจวดเสี่ยจวนเขาทุกงวดตั้งแต่ปีใหม่มานี่ ได้ทุกงวดครับมีก็สิมีพลาดอยู่งวดหนึ่งคือ เป็น ตีบัลเล่ชายหาดนะครับเพิ่นตีบ่ถือครับที่จริงก็หอยถืออยู่แต่ว่าตีบ่ถือนะครับเนาะ มันเป็นปัญหามาแต่ว่าช่วงนี้มาบุคคลก็ได้มาแต่ตลอดครับเพิ่นได้มาตลอดเด้อครับเด้อไปบาดนี้เดี๋ยวพอไว้สิโทรถามเพิ่นว่า เพิ่นสิ ออกจังไดเนาะครับเนาะ เอาขนาดนี้กำลัง ฟังนะครับเนาะว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิ วางไหนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้พ่อไหวกับมาอยู่อั่นพี่แม่เสี่ยอยู่บ้านแม่หอมหวนพอดีก็เลยว่าเสี่ยสิบอกมากก็เลยโทรหาเสี่ยนะครับ
ครับ
เป็นไดนอนอันเสี่ยยังสีตัวเดิมบ่ครับ
ยังยืนยันคำเดิมนะครับ
ยังยืนยันคำเดิมอยู่เนาะครับ
เพิ่มเติมมีแค่77กับ79นะครับผมฝันไป
77กับ 79โอ้
ฝันว่าเขาเอาของเก่ามาให้ขายให้
โอ้ โอ้
เป็นเรื่องห้างสมัยเก่านะครับ
ฝันว่า โอ้ครับ
มันที่ได้เรื่องห้างที่เด็ก77นะ
ครับโอ้อยู่ในกันห้างมีเลข77มันเป็นเป่าเนาะ
ผม เลยว่ามันเป็นของเก่าเอาอยู่เป็นเลข79ตัวเก่าเมื่อว่าผมซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ
อืม ครับอืม
30ที่ใส่อยู่
โอ
79ซื้อได้ละซื้อได้มือฝันคุณละ
้ ครับอืม อืมอันฝันต่อกับมือนั่นเลยบ่เสี่ย
เรื่องมือกลับไปว่าวันที่28 28 29เลยครับ
ครับครับครับอืม
แต่เราซื้อมาแล้วผมยืนยันครับเรารับหาผมวิ่งหารูดหาแล้วครับ
พอดี FC เขาบอกว่าให้ตามเสี่ยจวนให้แน่ว่าสั่นก็เลยเนี่ยกำลังสัมภาษณ์อยู่ไอ้เขาช่องพอดี ทุก
ครับ
ครับ
ก็ได้เอาได้รักสี่รักหาวิ่ง ลูดหมดเลยทั้งวิ่งทั้งลูด
โอ้ลูดหาหนาหาหลังเสี่ย
ผมกลับอยู่ครับเนี่ย
โอ้กลับไปกลับมาอยู่บ่
ครับ
ครับ
เวลาลักซี่กันเรียกเอา42แล้วก็45ครับ
ครับครับ
41ครับ
42 45เนาะ
42 45 41แล้วก็เท่านั้นละ 3ตัว
41
ลัก7 9 77กับ79นะครับ
เออกับผมก็มาคือกันได้41นี่ก็ได้
เดี๋ยวผมเอาตัวเก้าแล้วแม่นี่ดอกถึงนี่ดอกครับ
เออ เออ มันเป็นตัวเก่าเพราะว่าเห็นว่าเสียว่า ฝันว่าได้กอดแล้วก็กำนมเนาะผมว่านมเป็นหนึ่งยิ่งกับสี่แล้วนะ
แม่น 50ผมก็ซื้อเนี่ย50ผมก็ตีมาหลายเนี่ย50เลย
เออ เออเออหาศูนย์ก็หลายอยู่แต่ว่าหาศูนย์บ่ได้เอาไว้เลขหาศูนย์ก็ดังอยู่เด้
ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วครับมันออกมาเนาะ
ครับครับครับ อืม ได้เอาแตลอตเตอรี่แล้วไว้เดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
เอาแต่น้องเข้าไปเนาะ
ครับผมครับ
อยากบอกเรียนที่ครับได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับไอ้ เสียย่ำอีกจังนึงจักหน่อยเนี่ย
452
ครับ
652
452 652
ผมยืนยันครับเดี๋ยวผมยังมาเดี๋ยวผมจะออก52คือเก่าแหละครับ
ครับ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 หก
แล้วผมเลยมาเพิ่มเติมผมก็ได้477กับ79นั่นเนาะ
ครับครับครับ77กับ79เป็นเลขตัวเก่านะครับกับ 41
ลักซี่ผมซื้อ41 42 45ครับผม
42 45โอเคครับครับ ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับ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 
ครับอันนี้ก็เป็น ของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะเพิ่น ของเสี่ยจวนนะครับว่าเพิ่น ได้สัมภาษณ์เพิ่นทางโทรศัพท์ครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะครับเพิ่นสิมีเวลาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ส่วนมื้อราชการต่างๆเพิ่นก็ทำงานแล้วก็ช่วงนี้ก็ออกไปไสบ่ได้ครับก็อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน เพิ่นก็ฟังเอาเด้อครับเด้อแล้วก็ คันมักก็ตามนะครับเด้อบ่มักก็ผ่าน เป็นแนวทางของเสี่ยจวนเพิ่นถือทุกงวดนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีกระสุนหลายเพิ่นก็เลยยิงได้หลายนะครับ เฮามีกระสุนหน่อยเฮาก็หยอดลงไป5บาท10บาทเนาะครับเนาะเอาพอไปได้ ซื้อพริกซื้อน้ำปลา <laughs> เอา นี่นะครับเด้อ อยู่ที่มาบ้านน้องสาวมันครับคือสำนัก ปูชีปะขาวแม่หอมหวนนะครับพอไปก็มาอยู่นี่เอาสำหรับที่นี่ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ